เฮ้ย ใบเตยเครียดจังสี่ครับบอกเขาเจ้า เป็นอย่างคือมีสู้
กับเรียนแฟนคลับของข้าวจ้าวเด้อครับพี่น้องตอนนี้ข้าวจ้าวได้จำหน่ายอาหารหมาอาหารแมวและของอื่นๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกมากมายถ้าพี่ๆอาหารกำลังสิหมดสามารถสั่งซื้อกับข้าวจ้าวได้เด้อครับแบบออนไลน์เว็บไซต์ kjpetshop.com หรือจะ add ไลน์สั่งกับข้าวจ้าวโดยตรงได้ที่ @jao99 หรือทางมาทางเพจก็ได้ครับพร้อมส่งให้ทั่วประเทศเลยครับอุดหนุนมากลางได้เด้อครับ
แต่ไม่ได้มีซื้ออย่าไปบอกให้เขาเจ้าเด้อมันบ่แม่นอันนั้นทั้งเบิดแต่อธิบายได้ มันบ่แม่นจังซั่นอีหลีว่าแต่ซื้อหยังมาฝากไต่บ่จ้ามีหยังให้ไต่กินบ่จ้าหือฝากความคิดหน่อยให้เขาเจ้าเด้อแต่ยังคือเก่าแต่ยังให้เขาเจ้าคือเก่าจ้าหือซื้อหยังมาให้ไต่หือจังไดก็บอกให้เขาเจ้าเด้อลูกและทองเป็นลูกให้เขาเจ้าเด้อไต่ขอได้บ่ปิ้งตามเนี่ยไต่ขอเด้อ
อืมเอาเดี๋ยวปิ้งหมู มันมีสำนี่อ้าว แล้วมันมีสองปิ้ง เอาอ้าวใบเตย
ไต่ขอจ้าจังไหนไต่ก็เป็นเมียกับเจ้า
แล้วมันจะพ่อป่ะนี่อืมเอานี่ทางนี้เตยอืมเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่กันอืมเอาเอ้ยมึงซื้อมาไม่ได้กินใจแม่มันนี่จะแม่นสูดังดีครับอาดห่วย
อย่าไปเฮ็ดหยังเขานะจ้านี่ผัวตายน้ำตาลกับผัวตายจ้าอย่าไปเฮ็ดหยังเขานะจ้า หนูไม่ผัวบ่ฮอดสิบคนดอกจ้านะบังรอดเก้าคนซื่อๆเอ้ยเก้าต่อ
อืมไปซื้อใหม่แล้วนะครับ โอ้บ่ได้เลยครับ ครับอ่าเออดำดำนี่กันมานี่กันมานี่กันเนี่ยพลาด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  อืมแล้วก็แล่นน้ำกันมานี่มีหลายปะนี่มาโหลดปะนี่เอ้ยมันถ่ายอะไรอีใบเตยเออเตอเตอเตอเอ้ยเจ๊เอ้ยนี่กินข้าวไป นี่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 เออเอาเปล่าหนึ่งสอง
ไม่ให้ตายจ้า เขาบ่เอาตายเอาจ้าเออตายขอนะจ้ามอมเล็ด
โอ้โอ้ดังดีนะ ผู้ใดนี่ไม่เป็นแกงบักขาวบักน้ำตาล ผู้ใดเตย
ผัวตายจ้าแม่งไอ้ผัวผัวตายกินน้ำแน่ผัวหน่อยก็อย่าไปบอกให้เขาจ้านะจ้า
เอาเลี้ยงคิวเลี้ยงคิวเอาดิบักขาว เตยยา
ให้ตายนะจ้าตายอยู่
เตยเอามาให้เตยไหมเอาแล้วหยิกกัดกัน เอาดิเอาเตยไปก่อนเตยเฮ้ยจะมันเป็นโปมค่ะอีนี่ กัดกันแล้วกูไหวแล้วกูเมื่อกี้เด้อหมากัดกันเนาะเว้ยตัวแลน
อ้าผัวหนูกัดกันค่ะผัวหนูกัดกัน
แม่งคือหลายตัวเลยล่ะบัดนี้ โอ้เตยเอานี่มา
เอ้ยไต่กำลังมาจ้าไต่มาแล้วจ้าอ้าโทษทีนะคะผัวหนูหลายทีละหนูงามจ้าไปละจ้าอืมไอ้เขาเจ้าอยู่บ่จ้าว่าอะไรก็ได้ถ้าแตกแต่ของพ่อไอ้เขาเจ้ามาถามหาผัวเลย
อืมลำบากครับพี่น้องนี่แหละผมอยู่บ้านนะครับ ผมกับมีหมูเป็นหมานี่แหละครับ อืมนี่แหละนี่หมูผมเต็มบ้านเลย เต็มถนนเลยอดโทเฮ้ยสุดก็มาหลายแท้ผัวอิดใบเตยมาเลยบ่นี่
แม่นจ้าหาเนี่ยหาข้าวหาน้ำไม่ผัวเตยกินแน่
เฮ้ยเต็มหน้าบ้านเลยป้าตัว โอ้อีเตยสรุปลูกผู้ใดนี่
เอ้ยรับผิดชอบซอยกันจ้า
โอ้เงินมันเกี่ยวค่ะ